สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้มี Request ต้องการให้สอนวิธีนะครับ Transfer เงินจากเครื่องขุดนะครับ ไปสู่บัญชีไทยนะครับ มีวิธีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะ เราเวลาเราสมัครขึ้นมาเลย สมัครเครื่องขุดนะครับ เราก็เริ่มขุดเข้ามาใน Pool นะครับ Pool เนี่ยก็จะมีทั้ง viabtc Antpool อ่า NiceHash นะครับ วันนี้เราเอาเป็น viabtc นะครับ ที่เราสมัครให้สมัครได้ลิงก์ด้านล่าง เพราะว่าที่ชอบเลือก viabtc เพราะว่ามันมีการให้เลือกโมดูลค่อนข้างเยอะนะ มีสามารถเปลี่ยนโมดูลต่างๆได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเว็บมอนิเตอร์แอปมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถ Exchange นะครับ เปลี่ยนเป็นสกุลอื่นๆใน Via ได้เลย แล้วก็โอนภายในบัญชี Via ด้วยกันฟรีนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือก Via แล้วนะครับ เราก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ การสมัครสมาชิกเนี่ย เราก็คือจะเป็น เดี๋ยวผมเปลี่ยนเบราว์เซอร์ให้มันไม่ล็อกอินก่อนนะ อย่างแรกนะครับ ถ้าเข้า Via มาปุ๊บ ก็พิมพ์ viabtc นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปสมัครสมาชิกนะเราเอาก่อนนะครับ ก็สมัครลิงก์ด้านล่างนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างอ่ะไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราดีกว่านะครับ ช่องของเรานะครับ ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็อย่างคลิป สมมติเราดูคลิปนี้อยู่นะ โอเค เรามาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ คลิกที่เวียนะครับ เพื่อสมัครนะครับ ฝาก อินไว้ของทางร้านด้วยนะครับ ห้าเก้าศูนย์เจ็ดแปด นะครับ เวลาสมัครนะครับผม ก็ใส่อีเมลนะครับ ที่เราสมัครนะครับ แล้วก็กด get code นะครับ พอ get code เสร็จเนี่ย มันก็จะส่งตัวของรหัสนะครับ ไปที่อีเมลของท่าน แล้วก็มาใส่รหัสนะครับ พอใส่รหัสเสร็จเนี่ย มันก็จะให้กรอก username password นะครับ วันนี้เอาคร่าวๆนะครับ เป็น username password เสร็จปุ๊บ มันก็จะล็อกอินนะครับ เข้ามาที่เว็บ Via นะครับ แบบนี้ พอเข้ามาที่เว็บ Via แล้วนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่มาหน้า pool นะครับ pool ปุ๊บเลื่อนลงมามันจะมีหน้าเอ่อบอกนะครับ เรื่องของ ผมขอลองเปลี่ยนเป็นเหรียญที่ยังไม่ค่อยได้ขุดนะ มันก็จะมี ยู อาร์ แอล นะครับ บอกว่าเป็น ยู อาร์ แอล อะไรนะครับ เราก็ copy ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ไปใส่ที่เครื่องขุดได้เลย เครื่องขุดก็จะเป็นเครื่องที่เป็นหน้า config นะครับ อ่า Antminer หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ หน้า config จริงๆเราสามารถไปดูไกด์ได้ที่หน้าแรกของ Via นะครับ อย่างเช่น บี ที ซี Guide นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามันปรับโหมดอะไรได้บ้างนะ มีปรับ Smart Contract นู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วก็บอกขั้นตอนนะครับ ในการอ่า config นะครับ ก็คือเอา ยู อาร์ แอล มาใส่ตรงนี้นะ แล้วก็เอา worker นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มขุดนะ ก็จะสามารถขุดเข้ามาเป็น pool นะครับ ก็จะมีจำนวนเครื่องขึ้นแบบเลือกเป็น บี ที ซี ก่อนนะ เพราะเราขุด บี ที ซี อ่ะ ก็จะมีเครื่องขึ้นอย่างเงี้ย Active สองเครื่องนะครับ โอเค เครื่องทำงานอยู่ สอง เครื่องนะครับ แล้วก็พอมันทำงานแล้วนะครับ เงินมันก็จะเข้าที่ไหน เข้าที่ Asset นะครับ เวลาดูเครื่องขุดดูที่ Pool นะครับ แล้วก็ดูแยกเครื่องที่ Worker ดูการจ่ายที่ Earning นะครับ ถ้าสงสัยว่ามันจ่ายยังไงมาดูที่ Earning ได้นะครับ บางคนไปปรับโซโล่มันจะได้ช้านะครับ ต้องไอ้มันจะไม่โอกาสได้น้อยนะครับ เพราะว่าโซโล่เป็นการขุดคนเดียวนะครับ เราต้องขุดเฉลี่ยนะครับ โอเค ทีนี้อ่าแล้วก็หมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับการขุดนะครับ ที่ต้องดู เสร็จแล้วขุดเสร็จไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่ asset นะครับ asset ก็คือเป็นสินทรัพย์เรานั่นแหละนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตนะครับ การใส่นะครับ ตัวของกระเป๋าเข้าไป เราก็ผมขอล็อกอิน Bitkub ก่อนนะ Bitkub ก็สมัครได้ลิงก์ด้านล่างนะครับ สมัครลิงก์ด้านล่างได้เลย มี Bitkub มี satangpro viabtc นะครับ เวลาล็อกอินเนี่ยมันก็จะมีพวก ทู เอฟ เอ นะครับ ตัวนี้ ทู เอฟ เอ คืออะไรนะครับ ทู เอฟ เอ เนี่ยเป็นค่าของตัวเลขที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเลขหกตัว ซึ่งมันก็จะเป็นแอปนะ ชื่อแอป to เอ่อ Authen Authenticator นะครับ ทำไมถึงเรียกว่า ทู เอฟ เอ คือก็คือ two factor ก็เหมือนกับ login สอง password อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือสอง factor สอง รหัสอะไรเงี้ย ก็คือรหัสหนึ่งก็คือรหัส password เข้าเว็บเรา รหัสที่สองก็คือ Authent ที่จาก Google อันนี้มันของ Google นะครับ เอ่อชื่อแอป Authenticator นะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ แอป Authent เดี๋ยวผมกลับเข้าไป นี่นะครับ แอป Authent ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เวลาใช้ก็คือ เดี๋ยวมันจะเห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ อืมเนี่ย ตั้งค่านะครับ ด้วยการสแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อในการเพิ่ม ทู เอฟ เอ นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะมีรหัสนะครับ เพื่อเริ่มใช้งาน รหัสที่ไม่ซ้ำกันนะครับ มันจะรหัสเนี่ยมันจะรันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย พอเข้าไปปุ๊บ พอกดเพิ่มเสร็จนะครับ ด้วย คิว อาร์ Code นะ หรือว่าด้วยรหัสยาวๆของตัว viabtc หรือ Bitkub นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะ ก็คือเป็น ทู เอฟ เอ นะครับ รหัสหกหลักนะครับ ใช้ในการ เอ่อ ล็อกอินอีก step หนึ่งเพื่อกันการโดนแฮ็กนะครับ เนี่ย มันก็จะมีเพิ่มด้วยสองอย่างคือหนึ่งรหัสนะครับ รหัสของตัวของเว็บนั้นๆนะครับ แล้วก็สองก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อาจจะโฟกัสช้าไปนิดหนึ่งกล้องยังไม่ได้ปรับนะครับ โอเค กลับมาที่ Bitkub นะครับ พอล็อกอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่เงินของฉันนะครับ เงินของฉันจะมีอะไรบ้าง คือมีฝากเงินบาทเข้าไปนะครับ หรือฝากเป็น Ethereum ฝากเป็น เอ่อ เป็นเหรียญอื่นๆนะครับ แต่ในที่นี้เราจะมาฝากเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ อ่ากดฝากเหรียญนะครับ ฝากเหรียญใครอยากฝากเข้ามาก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใช้ตัวนี้นะครับ รหัสนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสองอย่างเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ กับ Omni นะครับ ตัวของ อี อาร์ ซี ยี่สิบ คือการรัน เอ่อ ไปบน Ethereum นะครับ เราก็สามารถเอามาใส่บน viabtc ได้นะครับ โดยเนี่ย พอเราเข้ากลับมา Via นะครับ ก็มาที่ Asset เหมือนเดิม แล้วก็กดที่ตั้งค่านะ ตัวนี้มันก็จะให้เราเหมือนกันคือโค้ดยืนยันอีเมลนะครับ กับ ทู เอฟ เอ ของ Google นะครับ ที่เราให้ดูไป เราก็ทำการดูรหัสนะครับ อีเมลของเราก่อนนะ ว่าเขาส่งรหัสอะไรในอีเมล ก็เราก็ใส่ไปนะครับ ทู เอฟ เอ ทู เอฟ เอ เนี่ยจริงๆมันต้องไปสมัครตั้งแต่แรกในของเวลาเรากดเข้ามามันจะให้เราเพิ่ม ทู เอฟ เอ อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี หรือใครไม่อยากเพิ่ม ทู เอฟ เอ ก็สามารถใช้เป็นตัวของ Switch to เอส เอ็ม เอส ตรงนี้ได้ Verify ผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ เขาก็จะให้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะ วันนี้เราใช้ ทู เอฟ เอ ของเราเข้านะครับ ก็จะเป็นนะครับ ตรงนี้เห็นไหม พอเข้ามาเสร็จนะครับ มันจะให้เราเลือกว่าจะเป็นเข้าไปในที่ไหนนะครับ ตัวนี้เอ่อรู้สึกถ้า ยู เอส ดี ที มันจะเข้าได้แค่ตัวของ CoinEx นะครับ งั้นไม่เป็นไร งั้นเราใส่ไปก่อนโอเค โทษทีนะครับ เอ่อ อันนี้เราก็เพิ่งเปิดตัวของ เอ่อ ยู เอส ดี ที เพิ่งรู้ว่าไม่ได้นะครับ ในตัวของ ยู เอส ดี ที ต้องเป็นอีเมลในการโอนไป CoinEx เท่านั้นนะครับ งั้นเราเปลี่ยนตัวนะครับ มาใส่ตรงของ V เอ่อ วี เอส บี นะครับ บี เอส บี วี เอส วี เอส วี โอ้ มัวละ บี เอส วี นะครับผม เราเอาใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ รหัสในอีเมลนะครับ รหัสสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนไปตลอดนะครับ มันไม่ใช่รหัส password นะ เห็นไหม บางทีมันก็ incorrect นะครับ เพราะบางทีใส่ไม่ทันนะครับ มันก็จะเป็น incorrect เดี๋ยว รอรหัสมันเปลี่ยนไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่อ่ะ แล้วอีเมลดันผิดอีกนะครับ เคาะซ้ำกำซัดหมดเวลาแล้วกดใหม่นะครับ บางคนบอกว่ามันกดไม่ผ่านสักทีนะครับ เพราะว่าบางทีมันหมดอายุหลายๆแบบนะครับ หมายถึงว่ารหัสนะครับ ไม่อีเมลก็หมดหมดเวลานะครับ หรือไม่ก็ ทู เอฟ เอ หมดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็กดใหม่นะครับ มันก็จะเข้ามาได้ละนะครับ มันก็จะมีสองอย่างนะ To Wallet Address กับ To เอ่อ CoinEx CoinEx คืออะไร CoinEx คือ Exchange ของ ViaBC เองนะครับ ซึ่ง CoinEx เนี่ย เราต้องใส่อีเมลที่สมัคร CoinEx นะครับ มันก็สามารถโอนไป Exchange ใน CoinEx ได้ แต่มันจะออกเป็นบาทค่อนข้างยากนะครับ งั้นเราไปที่ Withdraw ไปที่อ่า Bitkub นะครับ จะง่ายสุด ก็เปลี่ยนเหรียญใหม่นะครับ ตอนนี้เราเอาเข้าเป็น บี เอส วี นะครับ ก็ไปกดที่ฝากเหรียญ อ๋อ ตอนนี้บิต อ่ะ ขอซ้ำกำซัดนะครับ บี เอส วี ปิดปรับปรุงชั่วคราว ไม่เป็นไร เรามีเส้นทางต่อไปนะครับ บางคนบอกว่าถ้า Bitkub ไม่มีทำไงนะครับ หนึ่งนะครับ ก็มาเข้านะครับ ตัวของ Binance นะครับ Binance ก็สามารถออกมาเป็นบาทได้ เห็น เอ่อ เราก็ใช้หลายรอบนะครับ ก็คือใช้เป็น พี ทู พี นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ก็ต้องตั้งค่านิดนึงนะครับ ในการเข้าไป Binance อ่ะ แล้วก็ทำการสมัคร Login Binance ก็คลิกลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ในการสมัครของ Binance นะ ก็ลิงก์เข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับ อ่ะ เข้าคลิปเรานะครับ แล้วก็ลิงก์ Binance อยู่ด้านล่างนะ จะอยู่ที่ Binance อันนี้นะ ก็จะเป็นเว็บต่างประเทศนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บ ก็กรอกอีเมลนะครับ password นะครับ แล้วก็ create account ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เรามีแล้วนะครับ เราจะขอ login เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ติด ทู เอฟ เอ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ทุกเว็บที่เป็นเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซี นะครับ ใช้ ทู เอฟ เอ หมดเลยนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ พอล็อกอินเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ wallet ของเรานะครับ แล้วเลือกเป็นฝากถอนนะครับ ก็จะมีเหรียญให้เราฝากถอนนะครับ เยอะแยะมากมาย เราก็ search เป็นเหรียญที่เราต้องการฝากนะครับ บี เอส วี นะ เหมือนตอนนี้ บี เอส วี มันจะมีการปิดหรืออะไรสักอย่างนะ เลยทำให้เลือกไม่ได้ อ๋อ บี เอส วี แสดงว่า บี เอส วี ตอนนี้เหรียญน่าจะปิดนะครับ เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะฝากเงินเข้าไปได้นะครับ ก็หรืออาจจะถูกออกจาก Binance หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร เราไปที่เหรียญอื่นนะครับ อย่างเช่นเหรียญ ดี ซี อาร์ นะ ดี ซี อาร์ ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใน เวีย นะครับ ก็ตอนแรกมันยังขุดใน เวีย ไม่ได้ ตอนนี้ ดี ซี อาร์ กลับมาขุดใน เวีย ได้แล้วครับ ก็กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ของอีเมลนะครับ รหัสเหมือนเดิมนะ ก็เป็น นี่ทำหลายรอบจนเพื่อนๆน่าจะจำได้แล้วนะครับ หรืออาจจะงงไปเลยก็ได้นะครับ ทำหลายรอบจัด เอ่อ viabtc นะครับ หารหัสไม่เจอ บางทีเพิ่มหลายเว็บเกินก็จะงงๆหน่อยนะครับ อ่ะ เจอละ เนี่ยครับ มันก็ให้เลือกเหมือนเดิมนะ มี CoinEx กับ Withdraw Address ก็คือ address ที่ไหนก็ได้นะครับ เราก็ไปที่นี้แล้วก็เลือกเป็น ดี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็กดฝาก มันก็จะมี ดี ซี อาร์ นะครับ อ่า ก็ออกมาเป็นโค้ดที่อยู่นะครับ เราก็ก๊อปมาใส่ตัวของ viabtc นะครับ ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็กด confirm เกิดอะไรขึ้น wallet มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโอนออโต้แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมของ viabtc นะครับ ก็จะสามารถเลือกขั้นต่ำได้ว่าให้โอนทุกเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำเท่าไหร่โอนนะ พอเลือกเสร็จปุ๊บมันก็จะ withdraw ออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะ withdraw ออกไปที่ตัวของเหรียญที่ฝากเข้ามาใน ดี ซี อาร์ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเหรียญมาอยู่ในนี้นะ เสร็จแล้วเราก็สามารถไป เทรดออกนะครับ ที่ตัวของ Bit Binance ก็ได้ ก็คือไปขายก็ได้นะครับ เราอาจจะขาย ตัวของเหรียญนะครับของ ยู เอส ดี ที ไปเป็นบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เดี๋ยว ที เอช หรือเปล่า อ่า ที เอช บี นะครับ ก็สามารถมาขายตรงนี้นะครับ มีคนรับซื้ออยู่จำนวนค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ก็สามารถมาเลือกขายได้ น้องไทม์เหรียญซิ่งก็มานะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่โอนออกไปเลขบัญชีนะครับ ตัวนี้ก็ต้อง เค วาย ซี ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะ โอนได้นะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวของ ไม่แน่ใจว่าที่นี่ยังไม่มี ดี ซี อาร์ นะครับ เหรียญใส่ตรงเหรียญอ่าใส่ตรงกระเป๋านะครับ ถ้าใครขุดมาเป็น Bitcoin อยู่แล้วก็กดฝาก Bitcoin นะครับ ก๊อปตรงกระเป๋า Bitcoin นะครับ มาที่กลับมาที่ viabtc นะครับ ไปที่ Asset เหมือนเดิมนะ แล้วก็กดแก้ไขนะครับ ที่เราเคยแก้ไว้นะ ก็กดไอ้ที่เราเคยใส่ไว้นะครับ กดส่งเหมือนเดิมเลยนะ มีอีเมลแจ้งเตือน ในการเปลี่ยน ตลอดนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ นี่ครับ ก็กด next ไปนะครับ ก็เลือกเป็น withdraw address นะครับ ใส่ของ Bitkub เข้าไปนะครับ แล้วก็กด confirm ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกับขั้นตอนเดียวกับ ดี ซี อาร์ เลย พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะโอนเข้ามาเป็นคริปโต เราก็สามารถไปดู เงินของฉัน นะครับ ที่เข้ามาได้ โดยที่ดู history ได้นะครับว่า เนี่ยมีรายการโอนเข้ามาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ย แบบนี้นะครับ ในการโอนเข้ามา ก็สามารถติดตามตามลิงก์นี้ได้เลย คลิกไปมันก็จะบอกว่าเนี่ยครับ มันก็จะมี section ในการโอน confirm บอกต่างๆนะครับ เหรียญที่โอน นะครับ ที่มันฟรีเพราะว่ามันจะโอนด้วยกันหลายๆคนนะครับ มันก็เลยโอนฟรีให้เรานะครับ จริงๆมันก็แอบหักนิดนึงแหละนะ แต่แค่เราไม่เห็น <laughs> นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือ withdraw แบบ เอ่อ withdraw แบบเขาเรียกว่าอะไร คือ กดเองนะครับ นี่ก็ withdraw แบบนี้ก็เข้ามา withdraw ปุ๊บ เลือกเป็น transfer ไป normal transfer ก็คือเป็นทั่วไปนะครับ แต่ถ้า inter user ก็คือเป็น user ใน Bitkub ไอ้ใน viabtc นะครับ ก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียม ไป CoinEx ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าโอนออกแบบนี้นะฮะ เสียค่าธรรมเนียม เดี๋ยวผมโอนให้ดูเลยดีกว่า อ่า ก็ถ้าโอน ยู เอส ดี ที ออกนะครับ ก็ต้องไปเอา ยู เอส ดี ที ก็จะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ กดฝากเหรียญนะครับ คัดลอกนะครับ กลับไปที่ Via แล้วก็ใส่ตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ เข้าไป แล้วก็กดเหรียญที่ต้องการโอนออกนะครับ แล้วก็กด withdraw ตอนนี้มันบอกว่า ค่าธรรมเนียมเยอะเกินไป ไม่พอนะครับ <laughs> งั้นเราก็ต้อง เอ่อ ลดเงินลงนะครับ อาจจะ แปดร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ withdraw มันก็จะให้เราใส่โค้ดยืนยันเหมือนเดิมนะครับ หรือบางคนใช้เป็น เอส เอ็ม เอส ก็ switch to เอส เอ็ม เอส นะครับ แต่บางคนเป็นอีเมลยืนยันก็ดูอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ ทู เอฟ เอ นะครับ ก็กด yes ไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ ว่ากำลังโอนออกนะครับ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ อ่า แล้วก็รอสถานะยืนยันนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเซนแบบนี้นะ ก็ใครรอนานก็ใจเย็นนะครับ มันใช้เวลาสักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะมาเข้าใน Bitkub นะครับ เข้าใน Wallet ของเรานะ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็ฝากนะครับ ติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็มาอัปเดตกันได้ ตอนนี้ก็วิธีการโอนออกไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดในคลิปก็ขออภัยนะครับ อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าปกติตั้งโอนออโต้นะครับ มีคนต้องการ request นะ ว่าเออมันโอนออกเป็นเงินบาทยังไงนะครับ เสร็จแล้วเอ่อที่เหลือนะ ก็ไปกดถอนใน Bitkub กันได้นะครับ อืม ต้องต้องถอนให้ดูด้วยไหม <laughs> เดี๋ยว อ่ะ นิดนึงก็ได้ อ่ะ ผมไปที่ Bitkub ใหม่นะครับ ก็กดถอนเงินนะครับ อ้าว Bitkub หายนะครับ เดี๋ยว กดถอนเงิน Bitkub Error ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือไปกดถอนได้เลยนะครับ กดถอนแล้วก็ใส่บัญชีอะไรของเราลงไปนะครับ ก็จะสามารถถอนเงินออกมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ ก็ดูไม่ยากมากเนาะนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถอนเงินจาก viabtc ไป Bitkub แล้วก็ออกเป็นเงินบาทได้สองแบบก็คืออ่า Bitkub กับ Binance นะครับ ก็สามารถออกได้สองที่ ถ้า Binance ก็คือไป พี ทู พี แล้วก็หาคนที่เขารับซื้อนะครับ ก็ขายออกมาเลยนะ ก็ทั้งสองสองวิธีก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ใครกลัวเรื่องเอ่อภาษีก็ไป พี ทู พี นะครับ ใครไม่กลัวก็ใช้ Bitkub ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย